หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพิ่นได้มีการจัดประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการและผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่ค่ะ เพื่อซอยกันกำหนดแนวทางในการนำคณะนักเรียนและกับบุคลากรทางการศึกษาไปศึกษาดูงาน อยู่ในโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำทอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ ที่ห้องประชุมโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำทอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านห้วยไห้หมู่ที่สิบ ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกอธิเมธ สรุติเจริญวงศ์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลหน่วยเข้าร่วมประชุมกับนายโคจรจำปานิน หัวหน้าโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำทอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และคณะผู้บริหารสถานศึกษา ในพื้นที่อำเภอโพธิ์ตากและอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย โดยรวมกันประชุมหารือกำหนดแนวทาง ในการนำคณะนักเรียนและกับบุคลากรทางการศึกษา เข้ามาศึกษาดูงานมาเรียนรู้ภายในโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำทอนอันเนื่องอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
ซึ่งการวางแผนการจัดกิจกรรมเที่ยวนี้ครับนอกจากจะเป็นการซอยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่เด็กน้อยเยาวชนนะครับยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเนาะรวมทั้งได้เรียนรู้แนวทางการอนุรักษ์ดินและน้ำการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำการอนุรักษ์ป่าไม้ตลอดจนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนครับตามแนวพระราชดำรินะครับเพื่อที่จะให้เยาวชนนี่คุณนกนิชนันมากทอง
ค่ะ
นะครับนำความรู้เนี่ยนะครับไปปรับใส่ในชีวิตประจำวันและถ่ายทอดไปใส่ครับ
ไปชุมชนของเจ้าของได้อย่างยั่งยืนต่อไปพร้อมค่ะ
แม่นครับผม
นี่แหละค่ะ มีป่ามีน้ำมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ
ครับ